ผ่านกระบวนการทางศุลกากรมาแล้วนะครับ ผมอยู่ในเขตประเทศกัมพูชาหรือเขมรแล้ว วันนี้ เป้าหมายวันแรกเนี่ย ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับ คิดว่าจะไปแค่ไพลิน ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆประมาณสักสามสิบกิโลจากจุดที่ผมอยู่นี่แหละ เออนี่ยังไม่ได้ซิมโทรศัพท์เลย ไปแลกเงินมาแล้ว คิดว่าใช้ประมาณสักห้าพันนะเพราะค่าโรงแรมใน กัมพูชาเนี่ย มันค่อนข้างจะราคาแพงกว่าในลาว แต่ คุณภาพหรืออะไรพวกนี้มันก็พอกันนะ นู่น พนมเปญสี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบเอ็ดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศกันไปนะครับ นี่ร้านข้าวที่ผมกิน นะครับก็จะเป็นร้านข้างทางขายตักกันแบบนี้ ก็จะมีข้าว อืม โอ้ปลาต้มเค็มเนี่ย วันหลังต้องลอง โอ้ มัน ก็มี กระดูก อาหารมื้อแรกของผมใน เขมรคราวนี้ เป็นข้าวแกงบ้านเราเขาเอาแกงไปราดข้าวแต่ที่นี่ผมกินหลายๆที่แล้วส่วนมากเขาจะเอาแกงมาถ้วยหนึ่งแล้วก็จัดข้าวมาหนึ่งจาน แกงก็เลือกเอาได้นะครับมันจะเป็นพวกแกง ไก่วันนี้ผมกินแกงไก่ อ่ารสชาติก็ใช้ได้อยู่ นะแต่ก็จะออกหวานนิดนึง ค่าข้าวเมื่อกี้นะครับแกงหนึ่งถ้วย ข้าวหนึ่งจานจริงๆข้าวเนี่ยถ้าอยากกินเพิ่มอ่ะขอเขาได้นะค่อยกินอีกนะ แต่เผอิญผมไม่ได้กินเยอะก็อิ่มแล้ว นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเงิน ห้าพัน เรียล ห้าพัน เรียลก็ก็ตกอยู่ประมาณสักสี่สิบ กว่าบาทสี่สิบหน่อยๆครับ โอ้ก็ถือว่าอ่ะโอเคก็ไม่แพงเท่าไหร่ นี่ทางของเราแล้ว ไพลินสามกิโล ก่อนอื่นนี่ต้องหาซิมการ์ดให้ได้ก่อนนะ ยังหาซิมการ์ดไม่ได้เลย ไม่รู้กลางเมืองจะมีเปล่า นี่ครับข้างหน้านี้เอง เมืองไพลิน ไม่ไกลนะแค่ประมาณสักสามสิบโลอ่ะ ตอนนี้เที่ยง นี่คือที่พักราคาสิบเหรียญของผม รถทับ ในเมืองไพลินนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนหลังจากกลับจากตลาดนะครับ เดี๋ยวไปตลาดก่อนแล้วกัน โอ้โห น่ากลัวเว้ย รถเยอะมาก ไปดูว่าเขามีอะไรกินกันบ้าง อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมมาที่ไพลินนะ ตลาดน่าจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ โรงแรมที่นอนมันใกล้ตลาดไง จอกแจกจอแจเลยอะ ต้องเลี้ยวซ้ายนะ โอเค มาแล้ว
Actually, I'm not the seller in here, but my grandma is. So I have to help her.
Oh.
Actually, my ca- uh, camera and me, it's like, it's not good at
<laughs>
each other. <laughs>
Uh, something like this called
We call Patlo.
พะโล
Yeah, Patlo.
พะโล
Yeah, Patlo.
โอเค โอเค
Hope you enjoy it. Thank you so much. Oh, can I ask you like what your nationality?
Okay, you're welcome. Uh-huh. Again, please.
What your nationalities and where you come from?
Oh, Thailand.
Oh, okay, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah.
<laughs> โอเค ผมได้ของกินมาเป็นหมู รู้ไหมครับเขาเรียกอะไร เมื่อกี้ผมไปถามคนขายละ เขาเรียกพะโล พะโล ซึ่งมันน่าจะใกล้เคียงกับเรามากอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวจะกลับไปชิมนะ น่าจะเป็นอย่างเดียวแล้วต้องดูอะไรสักอย่างหนึ่งแถวนี้แล้วกัน เอ่อผมจ่ายไปในราคา หกพัน เรียล หกพัน เรียลก็เหมือนอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ บาทอ่ะ เออ yes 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 เฮ้ย โอเค ตลาดเย็นกับตลาดเช้าอ่ะน่าจะที่เดียวกัน ผมผมเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม ใช่ครับ ถ่าย มา กินได้ครับ อันเนี้ยตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะเป็นข้าวนะ แต่ปรากฏว่าพอเห็นเขาตักน้ำตาลกับ มะพร้าวใส่ลงไปแล้วปั๊บ ตกลงมันเป็นไม่ใช่ข้าวนะ มันน่าจะเป็นขนมเปล่าวะ เอ่อ กลิ่นคล้ายๆบะจ่างอ่ะ อ่ะเนี่ยดู ไม่รู้ว่าเวลากินเขาต้องคลุกมัน ผมคิดว่ามันน่าจะจืดนะ อืม เหมือนบะจ่างข้าวคลุกกับถั่วออกเหนียวเหนียว เดี๋ยวผมจะลอง mix น้ำตาลเข้าไปอ่าต้องบอกก่อนนะว่าเอ่อบางทีประเทศแถวๆเนี้ย เขาจะใช้ถุงแบบเนี้ยใส่อาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำ หรืออาหารทั่วๆไปเลยเขาจะไม่ใส่ถุงร้อนเหมือนบ้านเรา เนื่องจากถุงร้อนอาจจะมีราคาแพง เขาก็เลยใส่ถุงแบบนี้มา อ่ะเดี๋ยวขอจัดโต๊ะให้เรียบร้อยดีกว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู อืม พะโล้เนี่ย เออคุณคุณว่าอันนี้ผมเคยกินแล้วนะ แต่จำไม่ได้ว่ารสชาติเป็นแบบไหน คือไม่รู้ว่าเขากินยังไงอะนะ ผมก็เลยเท น้ำจิ้มลงไปเลย อันนี้เนี่ย ข้าวมันเหนียวพอที่จะใช้มือได้อะเดี๋ยวลองใช้มือแบบนี้ก่อนนะ อืม อืม เนี่ย ไอตัวพะโล้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวอธิบายรสชาติให้ฟัง อันเนี้ยน่าจะซื้อผิด น่าจะเป็นขนม ไม่น่าจะเป็นข้าว หรือมันเป็นข้าวได้นะ แต่ถ้ากินเปล่าๆก็เป็นข้าวได้ ไอ้นี่น้ำเหมือนน้ำราดเป็ด ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยก็ออกเปรี้ยวซีฟู้ดแต่มีติดหวานนิดนึง อืม ถือว่ากินได้ไหม กินได้นะ รสชาติไม่แย่เลย โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผม ขอเวลา กินอาหารสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปว่าวันนี้ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ และมีแผนแบบไหนบ้างนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อ่า ถ้าใครจำได้นะครับ ที่นี่เป็น ที่ที่ผมทำคลิปวิดีโอแนะนำจักรยานประจำตัวนะครับ ก็คือโรงแรมที่นี่ของ ของไพลิน นะครับ อันนั้นคือคลิปแรกๆเลยสำหรับการทำคลิปจักรยานทัวริ่งนะครับ ก็วันนี้ได้เข้ามานอนอีกทีก็รู้สึกว่าเออ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป คือวันนี้เนี่ยผมขี่ระยะใกล้ๆนะครับ จาก ด่านผักกาดเนี่ยเข้ามาถึงไพลินเนี่ย ระยะ สามสิบ โลผมก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับ มาถึงประมาณสักเกือบๆเที่ยงละ นะ กว่าจะทำพิธีการทางศุลกะ ทาง ด่าน ข้ามแดนเสร็จก็ประมาณ สิบโมง เกือบเกือบสิบโมงแล้ว แล้วก็ขี่มาจนกระทั่งถึงไพลินเนี่ยประมาณสักเที่ยง ก็เข้าเช็คอินเลย แล้วก็พักผ่อนเลย นะครับ เพราะว่าวันสองวันสามวันข้างหน้าเนี่ยผมมีระยะ ร้อยโลร้อยโลรออยู่ นะครับ ก็วันนี้คงจะพักผ่อนเร็วนิดนึง วันนี้หมดค่าใช้จ่ายไปทั้งหมด ค่าข้าว ก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาท ค่าอินเทอร์เน็ตหนึ่งอาทิตย์พร้อมกับซิมเนี่ยหมดไปหนึ่งร้อยสิบห้าบาท แล้วก็ค่าที่พักเนี่ย มันมีจ่ายสามแบบนะ เงินไทยจ่ายได้เขาคิดสี่ร้อย เงินเรียลจ่ายได้เขาคิด ห้าหมื่น เรียล ห้าหมื่น เรียลนี่ก็ตกประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ บาทประมาณนั้นนะฮะ แล้วเขาถ้าจ่ายเป็นดอลลาร์ เขาคิดสิบดอลลาร์ เอ่อตอนแรกผมมาถึงเนี่ยผมไปแลกเงินมาเนี่ย ไอ้ร้านรับแลกเงินเนี่ยเขาให้ผมมาเป็นแบงค์ร้อยดอลลาร์แบงค์เดียวเลย นะครับก็พอดีดดีดแล้วเนี่ย สิบดอลลาร์มันถูกสุด เพราะสิบดอลลาร์มันก็อยู่ประมาณสักสามร้อยกว่าบาท แต่ว่าโรงแรมไม่มีตังค์ทอนผมนะ ผมก็ต้องขี่ไปหาแลกเงินเรียวมา จนกระทั่งมาจ่ายค่าโรงแรมสิบดอลลาร์ ถ้าจ่ายเป็นเงินไทยนี่สี่ร้อย อ่า สี่ร้อยบาท ถ้าจ่ายเป็นเงินเรียวนี่ สี่ร้อยกว่าบาท นะครับ ดอลลาร์จ่ายถูกสุดก็เลยจ่ายเป็นดอลลาร์ นะครับ ตกต่างกันประมาณตั้งห้าสิบบาทอะ ถ้าเป็นเงินไทยกับเงินดอลลาร์จ่ายต่างกันตั้งประมาณห้าสิบบาท ก็ได้ประหยัดลงไปนิดนึง การสรุปแล้วค่ากิน ค่าโทรศัพท์ ค่าโรงแรม หมดไปคร่าวๆนะครับ อยู่ประมาณสัก หกร้อยบาท โอ้โห วันนี้ เอาวันนี้มันหนัก หนักค่าอินเทอร์เน็ต ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าหมด จนกระทั่งผมออกจาก เขมรเนี่ยผมจะหมดเงินเท่าไหร่ แต่ผมคาดไว้ว่าประมาณ ห้าพัน นะ จะอยู่เปล่ายังไม่รู้นะ ก็ต้องรอดูกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอพักผ่อนเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้า แล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบายครับ